สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับหลังจากที่บ่าวตุ้ยเรียบร้อยแล้ว ของหมอลำเฮานะครับเนาะของสาวน้อยเฮา สวัสดีเชมีนไปไหนนี่
จะไปอาบน้
ระวังน้ำอุ่นนะจ๊ะ จ้าจ้าโอเค
ำอาบตรงไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ครับพี่น้องบ่าวตุ้ยมากครับว่าสิไปโอ้ยบ่ไปดอก เปลี่ยนบรรยากาศไทย นอกใจก่อน นอกใจสาวน้อยครับเบิ่งมาเบิ่งกันลิเกก่อน สวัสดีครับ นี่ครับพระเอกลิเกครับมาแล้ว วันนี้เล่นถึงกี่โมงครับ
ฮะ
วันนี้เล่นถึงกี่โมงครับ วันนี้เล่นถึงกี่โมงครับพระเอกลิเกนะครับเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เสียมาถ่ายเพิ่นจักหน่อยกัน เปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นนะครับ ลิเกครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ เวทีมาเริ่มที่2 4 6 6 7คนเองเหรอครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลย นี่คณะอะไรนะครับชื่อ คณะ
บุญครับ
อะไรนะครับ
อุ้มบุญ
อุ้มบุญ
พรพ่อพรหม
จากจังหวัดอะไรครับเนี่ย
เพชรบุรี
เพชรบุรีเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับพี่น้อง เพิ่น6 7คนเองครับเนี่ย ของเราตั้ง50 40 50โอ้โห โหครับระบบไฟเขาจัดเต็มเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วเครื่องเสียงนี่ใช้คือประกอบเองนะครับ ใช้ของไม่มีแบรนด์
ไม่มีแบรนด์ไม่มีแบรนด์
อ๋อ
ธรรมดา
พี่นพสาวขึ้นเลยไหมเนี่ย
ลิเกนี่เขาเล่นกี่โมงครับเนี่ย ส่วน
ผมพอกันไม่มีประมาณ2-3 ทุ่มแหละเพราะต้องรอให้วัดเขาหา
ครับ แล้วถ้าปกติครับสมมติว่าถ้ารับงานปกตินี่เล่นกี่โมงครับ
ก็แล้วแต่เจ้าภาพเขาจะเจาะจงบางทีก็2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง
ถึง
ถึงก็ประมาณเที่ยงครึ่ง
มีสว่างไหม
มีแล้วแต่
เอาเหรอครับ
แต่ถ้าสว่างต้องเป็นภาคโคราช
เหรอครับ
ถ้าทางโคราชเราจะสว่างบ่อย
คนเขาดูกันเหรอครับ
ใช่ถ้าโคราชจะสว่างแต่ลิเกสว่างมากกว่า
อย่างสาวน้อยของผมเนี่ย ถ้าโซนเนี้ยสว่างแทบจะสว่างแทบทุกงานอะ ปกติแต่ถ้ามากรุงเทพ
ถ้าโซนภาคกลางโดยมากมันไม่ค่อยสว่างลิเกนะแต่ถ้าทางโคราชอ่ะเขาจะสว่าง
ใช่ครับ อ๋อ
ถ้าโซนนู้นมันจะสว่าง
ครับผมนี่ครับเดี๋ยวทำงานเลยครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายนะครับนะ
ครับผม
นี่ครับสุดยอดนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ถ่ายครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ถ่ายเลยลิเกนี่พูดจริงๆเลย ครั้งแรกนะเนี่ย <laughs> เวทีแรกเลยเนี่ยปกติสถ่ายของหมอลำวงตัวเอง นี่ครับ ถ้าจริงๆแล้วหน้าฝนปกติก็จะมีเป็นแบบหลังคาโดมเลยใช่ไหมครับ
ไม่โดยมากไม่ค่อยมีสมัยเนี้ยตอนสมัยก่อนมันจะมีหลังคาสมัยนี้ไม่มีเสี่ยงดวงอย่างเดียวครับ
อ๋อ
สมัยที่เสี่ยงดวงอย่างเดียว
ก็ถ้าทางคงเปิด ฤดูการเปิดปิดฤดูการเหมือนหมอลำเลยเนาะ
ครับผม
ถ้าช่วงหน้าฝนนี่จะไม่รับเลยเนาะส่วนมากใช่ไหมครับก็จะหยุด
มันไม่ใช่ไม่รับมันไม่ค่อยมีงานอยู่แล้วครับพอเข้าพรรษามันก็ไม่มีแล้ว
อ๋อ
พี่นพวันนี้อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ครับนี่ครับ
ฝั่งนี้
พี่น้อง อันนี้เล่นตอกตะปูเลยเหรอครับ ทุกงานเลยครับเนี่ย ตอกตะปูเอาใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนมากของพวกผมมันจะฉาบใช้สเตปเปิลใหญ่ไงครับ อ๋อ
มันเป็นยังไงครับ
ก็ใช้แม็กกับแป๊กแป๊กเลยไง ไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ครับ
<laughs> โอ้เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ใช่เล็กๆที่ใหญ่นะครับเนี่ย ถือว่าใหญ่มากเลยครับ ใหญ่เลยนะครับ กี่ชีวิตครับเนี่ย
ลิเกทั้งหมดด้วยเหรอ ไม่รู้มันกี่ชีวิตเพราะว่าเราเป็นเวทีของผมผมเช่าเวทีมา
อ๋อ แต่ส่วนมากถ้าใหญ่ๆเต็มที่ถึง100ไหม
ไม่ถึงลิเกไม่ถึง
เอาเหรอ
เต็มที่30 คน 40 คน
30 50ก็ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ก็คือรวมทั้งหมดแล้วนะคอนวอยด้วยปี่พาทย์ลิเกด้วย ถ้ามีแดนเซอร์ด้วยถ้ามีคอนเสิร์ตก็จะถึง แต่ถ้าปกติลิเกเต็มที่ตัวลิเกก็ไม่เกิน 20 คนหรอกครับ
โอ้ครับขนาด <coughs> คนติดตั้งยังเสียงยังเหมือนลิเกเลยครับ <laughs> โอ้ผม โอ้เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปเยอะแล้วเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย ครับ ระบบ ฟืนไฟอ่ะพระเจ้าครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย โซนนี้เป็นโซนอะไรครับตัวเนี้ย
ระนาดครับ
อ๋อโซนเล่นดนตรีตรงนี้ฝั่งนี้เหรอครับ แล้วถ้า mix เมิกเราจะ mix ตรงไหนครับเนี่ย
mix ก็จะตั้งเป็นส่วนนู้นครับ
อ๋อ
ต้องโยงมาตรงกลาง
แล้วส่วนนี้จะเป็นส่วนลิเกด้านหลังใช่ไหมครับแต่งตัวแต่งอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ ขออนุญาตขึ้นได้ไหมครับ ได้นะครับ นี่ครับพี่น้องครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกนะครับเนี่ย โอ้อ๋อ มาอย่างเงี้ย โอ้ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เพิ่งเคยเลยครับเนี่ยขึ้นเวทีลิเกครั้งแรกในชีวิตครับป๊าด นี่ครับพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนนั้น ข้างหลังครับศิลปินก็จะอยู่ข้างหลังแต่งตัวแต่งหยังนี่ก็จะสิไล่ปลักให้ครับสุดยอดเลย นะครับ โอ้โหมันจะติดธงมานี่นำเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง คะแมนหมอลำเฮากันน่าจะเป็นบัลลังก์ของพ่อพญาแม่พญาที่นี่น่าจะเป็น บัลลังก์ของกันพระราชานะครับน้อยเนาะ โอ้ เอาท่าเลยพี่น้องใส่ทัดเครื่องเสียงเพิ่นประกอบเองพะนะ นี่ครับโอ้บางปีผ่านเพิ่นสิเล่นมานี่ นี่ครับ ผมว่างๆเดินไปดูได้นะเพราะว่าเล่นยันเช้านะ
ได้ได้เดี๋ยวไปดู
เพราะว่าเลิกนี่น่าจะเลิกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งกันเนาะ
ครับ
ไปเล่นดูได้เลย เพราะว่า
ว่าจะมาไม่เกินตีหนึ่งน่าจะเที่ยงครึ่งเที่ยงกว่าๆกันนะลิเก
ครับ เพราะว่ามาเล่นค่ะ3 ปีที่แล้วอ่ะ ลิเกเลิกเสร็จเขาไปเต้นหน้าห้านเลยเต้นหน้าเวทีกันเลยเต็มเลย ไปดูได้ครับนี่ครับ
ครับเดี๋ยวเลิกแล้วไปเที่ยว
ครับไปเที่ยวดูกัน นี่ครับ ต่างกันจริงๆนะ หมอลำพวกผมนี่ประมาณเกือบ20 คันอะ รถนะเฉพาะเวทีก็10 คันแล้ว
ราคามันก็ต่างกันนะพี่หมอลำมันแพงกว่า
<laughs> มันก็เกือบ300 คนอะ
ครับมันราคามันก็แตกต่างกันเยอะ
ทั้งหมดอะ เฉพาะแดนเซอร์ก็4-5 รถบัสแล้ว
ใช่
เอาง่ายแค่คนวายก็50แล้วอ่ะ นี่ครับ แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เที่ยงแล้ว แล้วครับ เอาง่าย3 ชั่วโมงครับเสร็จหมดทุกอย่าง คือ3 ชั่วโมงทั้งเวทีทั้งประดับทั้งเครื่องเสียงทั้งไรไฟคือ3 ชั่วโมงเรียบร้อยครับ
เวทีใหญ่กว่านี้
เวทีก็โอ้โห เกือบ30 เมตรอะ <laughs>
3 ชั่วโมงเสร็จเลยเหรอ
เพราะว่าหนึ่งเครื่องเสียงเราใช้รถไฮดรอลิกไงครับลำโพงไงเป็นไฮดรอลิกขึ้นเลย มันจะย่นเวลาลงไปแล้ว อย่างทีมงานเขาคุณถือว่าโอเคอะทีมงานเวทีนะ รวดเร็วอะ เฉพาะทีมเวทีก็20 คนแล้วอะ มันจะเป็นแผนกใครแผนกมันไงครับ
อ๋อจะเป็นแผนกไป
ครับส่วนแบบ แผนกใครแผนกมันเวทีก็20ประดับ15 คนอย่างจอ LED ก็10 คนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบทั้งหมดอย่างเงี้ยอันนี้ คือทำด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เชื่ออยู่แล้วครับ6 คนอ่ะตอนนี้ที่ผมนับได้นี่6 คน
นี่ผมยังไม่ได้นอนกันเลยเก็บตั้งแต่เมื่อกี้อะ
เหรอ อุ้ยผมยอมรับจริง6 คนนี่เก่งมากเลย
เนี่ยวันมาตั้งวันแรก ตั้งแค่4 คนน่ะ
โอ้โห เฉพาะรถนั่งร้านก็2 คันแล้วอะรถเวทีทีมของผมอะ เวที11 12 ห้องอะนะ ใหญ่เหมือนกันนะ โอ้โหเนี่ย ไม่มาถ่ายดู มาสมัครงานนั่นแหละ เฮ้ยเครื่องเสียงเขาตีประกอบเองนะจะบอกให้ เครื่องเสียงของเขาประกอบเอง วอเทคเนี่ยนะ เห็นไหม อะไรจะมาสมัครงานเหรอ เอาดิครับ เขารับอยู่ เขาขอ 10 คนเนี่ย เพิ่นขอคนไหว้ 10 คนมา มาไหม มาไหม ผู้ใหญ่เต็มมาไหม อันนี้แค่หกคนเองนะเนี่ย มาไหม เขารับอยู่ <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮา แล้วก็เป็นกำลังใจพวกทีมชุดลิเกนะครับเนาะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ ลองเบิ่งแน่นี่ นี่ครับพี่น้อง
หน้าไม่ต้องลง หน้าไม่ต้องลง ลงมาหลังเดียว หน้าขึ้น
แค่หกคนผมยอมรับดีครับ เอา ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ